เออ
มันบ่แม่นสิบสองเมตรกอกนี้
เออกระบอสนี่แหละก็สิบสองเมตรสองเมตร
เพื่อความสะดวกสบายในอนาคต
สามเซนเด้เซนละสี่เมตรเองเด้
ปัญหากันเถ่าล่งเถ่าโลกเสียมาหลักสายยางอยู่ยาวอยู่กับบ่ไหวแล้ว
เออ พี่น้องเอ้ยเบิ่งคนน่ะ
อันน่ะคิดเพื่อไว้ก่อนแล้ว
โคตรกอก
อ้าว
เบิ่งแหวะเบิ่งยืนอยู่หลังกล้องว่ะ
ไป ต่อแบบนี้ก็ได้บ่
เป็นจังไดมาดามเฮ้ย
ต่อแบบนี้งาม
อยู่ดีอยู่
มันไหวบ่เดี๋ยวนี้ไหวบ่
ไว้
ไหวนะ ใครโทรมาวะ โอ
เป็น้ยังไงนี่
พนักงานออฟฟิศยังยากนะพนักงานออฟฟิศอะ
บ่อยู่มันบ่มีบ่มีขี่อยู่
ว่า
ไปหาเห็ดเนาะได้เห็ดได้หลายเนาะ เห็ดตั้งที่ออกหลายบ่บ่บ่มีบ่มีขี่อยู่
เอารับเราว่างกันยัง
รวมรวมพวกมาหา เยี่ยมันเจ็บ
ไปรับแล้วจะว่างกันยัง ครับ เอาเอาเอาหัวลมหรือหัวหัวจุ่มลุงธรรมดา
กระบะกระจอดอยู่ครับ บ่ต้องโทรถ้าบอกจังซี่น่ะได้ยิน
ก็ได้ยินอยู่
แม่บ่ต้องโทรได้ยิน
อัน คิดเขามาโทรคุยกันอยู่ มันจะยินพี่ไหนซุปเปอร์
แต่ก็พุ่นน่ะได้ยินชัด
คุยกับพนักงานออฟฟิศพนอยู่
โทร ป๊อด
บ่เราเราเว้าอยู่หั่นล่ะก็ได้ยิน
คอยคุยกับพนักงานออฟฟิศพนคอยรับสายบ่ท่านเพิ่นว่างสายก่อน
ป๊อด คุณจะใช้เป็นเสียงจริงเพิ่นออกมาแต่พูด
เออพี่เสือมาแล้วพี่เสือ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ล็อกกี้อยู่ตรงกลางว่าสิสองสิเดสาวดาวสาวเดือนไหน
เอาอีกแปดนาที เอาอีกสองนาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมากานะคุ้มกล้องให้ดีนะมาดามเอ้ย
ตกคลองเด้อ
เจ็บ
คลองอยู่ข้างหลัง
มันเจ็บจริงอะไรอย่างแล้วนะมันย่องย่องย่องอยู่นี่ยาก
ย่างกองงองงองงองมา
จะแล่นหลายมือแล้วกดติดติดตีมันสิด้าน เจ็บเท้าทุกคนมันเจ็บตีนพี่น้องเอ้ย แลนหลุกแรงของบ้านยังมั่นแลนหลายได้บ้านนี่ปกติออกมาแป๊บเดียวก็เข้าบ้านแล้ว
พุ่นตัวเพิ่นแล่นดุๆแล้วเพิ่นบ่ออกจากเฮือนเลย
บออกเลย คัด
อยากให้ออกบ่
เมื่อย
แข้งคัดขาเลยบ้าน
ออกเลยบัด
เมื่อยอ่อนแห้ง
อยากให้ออกบ่ออกบัดนี้
เออ หอตะบออกเลยบ้าน เจ็บตีนย่างก็ย่องย่องย่องเอา เพิ่งเติบพุ่นละจนตีนสีด้านพุ่นละ
เอาเปิดแล้วไปไหมเอ๊ะ
มายัง ฮะ โคลฟินเหรอ
กินยาให้พยาธิ
ไปหาหญ้ามาปลูกมันแถวหนึ่งอ้อมหัว
เกิดอยู่แต่เราไปดันอยู่
หญ้าผมบ่กล้าเกิด
มันหัวมันเกิดไปเนาะ นั่นน่ะต้นมะม่วงนั่นน่ะต้นมะม่วงสองต้น
แดดแรกกว่าเจ้าไปห้องใครจะคือ
กัดต้นมะม่วงน่ะ
เอา
ซี่โพงให้อันอีกแล้ว
นี่บ่ใช่แล้วบ่กล้อง
เปิดแบบประมาณ หมด
ตอนนี้เขาจะ ป๊อกป๊อกป๊อกเลยแล้ว
บอก ใส่ลายปานนี้ก็บ่ต้องล้างแล้วสายยาง
เป็นยังไม่ใช่ชนพูดน้ำยุ่งมือยังไงที่ใช้ได้วะ
พออยู่นี่ลายเลยนะงานเดียว
บอก เห็นมันใช่ยังหันน่ะนะ
มีวาวอยู่ ตอนนี้ห้องน้ำก่อน มีทอแลน
ต่อไปหันล่ะ แล้วก็นี่ไปต่อไปนี่เก็บไว้บ่นี่ เอาไปต่อมุมผุนเนาะ ไปกันเด้อบาดนี้เด้ออ้ายางน้ำใช่บาด เจ็บตีนกับเจ็บตีน
นี่ออกมาแล้วโอ้ยบนย่างขาทางเลยบัด
อ่าเบิ่งพุ่นน่ะ
ย่างขาทางไม่ปวดขี่วะ
มันเมื่อย
อ้าวคือย่างแนวนั้น
ปวดขี่
เมื่อมันแลนหลายโพด คัดแข้งคัดขาเนี่ยแหละออกกำลังกายหลายบ่
ปวดขี่มาหากินบางทีเลยนี่
อ้าวบางทีบ่
แมน ปวดขี่เลย
มาหาแล้วมาหาแล้วมาหาแล้ว เออดมกันดมกัน
เมื่อยมันว่า คัดขาบ่
นั่น
คัดขา
อุ้ย สูงอยู่เด้อ
โอ้ยมันโดดมาได้
มันยืดอยู่แต่มันแต่มันกระโดด
เออ เอาเราเอาไปพุ่นน่ะย่างนำไปแล้ว ย่างนำไปแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นสิลงเพิ่นสิลง กระโดดเลย กระโดด กระโดดเลย เออ
ยกเลิกแล้วมั้งบันได เฮ็ดมือละนิดมือละนิด เช้าเปลี่ยนหมองเฮ็ดงานปุ๊บนี่เราจะไปตามเขาเลยแล้วจะบ่มาหยุ่งเขา
เบิ่งเบิ่งเอาสิลงเบิ่งเบิ่งเอาสิลง
มันหยังมันยางมันตลอด
<laughs> บ่ได้ออกแล้วบัดนี้ บ่ได้ออกแล้ว
แม่แม่
ไปพูดนะพูดนะ
โอ้ปีแตก ว้าปีนหยาเบิด
แต่ละเครื่องนี่สามสิบกว่าผู้ใดนี่ แต่ละเครื่องนี่สามสิบกว่าผู้ใด <coughs> บ่
เราไปไปไปใจมิ่งนั่นแหละ
ตัดต่อคลิปก็ได้บ่ คนพายุโคอีโดอีผู้
โอ้ย เอ้ มีลูกอีกยากเดียวสองปีสามปี ป่านนี้ต้นใหญ่แล้วป่านนี้
เบิดและล่ะของข่อยค่ะ
ต้นสูงนั้นจะล่มด้วยน่ะ
ระยะแล้วบ่แม่นของเฮาเฮ้ย
ก็ไม่ได้เรื่อง
พอละหยุดไว้ละ
กูยาแล้วของง้ออะไรอยู่น่ะ
เออ
ซื้อมาแล้ว